ครับ
คุณผู้ชมคะ C-Site Focus พิกัดข่าวค่ะ เช้านี้ชวนดูมาตรการรับมือโควิด สิบเก้า ของภาคพลเมืองกันบ้างนะคะ คุณฟักแฟงวิภาพรจะมาเล่าเรื่องนี้ค่ะ โดยเฉพาะเจาะไปในกลุ่มคนที่อยู่ในพื้นที่ชุมชนแออัด แล้วก็อยู่ในเขตเมืองคุณวิภาพร กลุ่มนี้ถ้าติดเชื้อขึ้นมาโรงพยาบาลสนามเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีนะคะหนึ่งคือกรุงเทพมีชุมชนเล็กๆ ชุมชนแออัดเยอะ ปัญหาคือปกติ social distancing ก็ยากยากอยู่แล้วนะคะ
ยากอยู่แล้ว
ดังนั้นพอพบผู้ติดเชื้ออันนี้ก็เลยเป็นโจทย์ของทั้งผู้ติดเชื้อด้วย แล้วก็ชุมชนด้วย เดี๋ยวมีจุดหนึ่งรายงานจากคลองเตยมาดูวิธีการของเขากันนะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์ใน C-Site Focus พิกัดข่าวนะคะ เช้านี้ยังเกาะติดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ ลองดูรายงานที่ปักหมุดเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Site นะคะ ผู้ติดเชื้อนั้นยังเพิ่มจำนวนขึ้น โดยเฉพาะผู้ติดเชื้อรายวันที่รายงานกันทุกวัน กรุงเทพมหานครอย่างที่ทราบกันดีว่าเป็นจังหวัดเมืองหลวงนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีชุมชนขนาดเล็ก ชุมชนแออัดอยู่เยอะค่ะ ตอนนี้ นอกเหนือจากมาตรการ Social Distancing ในชุมชนเล็กๆ จะยากแล้ว ปัญหาอีกอย่างที่เจอกันก็คือเตียงเต็มค่ะ จุดหนึ่งมีการรายงานภาพนะคะ คุณผู้ชมเป็นภาพการแยกกักตัวเองของผู้ติดเชื้อคนหนึ่งค่ะ จากพื้นที่บริเวณหมุดนี้ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนะคะ จุดนี้อยู่ในเมืองเลยค่ะ คุณผู้ชมดิฉันซูมให้ดูใกล้ๆ จะได้เห็นสภาพพื้นที่นะคะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะชุมชนคลองเตยล็อกหนึ่ง สอง สามเป็นจุดที่ปักหมุดรายงานเข้ามาคุณผู้ชมคะลองดูภาพนี้หน่อยค่ะ คุณผู้ชมเห็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมไหมคะนี่คือบ้านคนนะคะอยู่ชิดๆติดๆกันแบบนี้นี่แหละค่ะลักษณะพื้นที่ชุมชนคลองเตยคำถามคือจะ social distancing ได้อย่างไร ได้ดีแค่ไหนอันนี้เป็นโจทย์นะคะทีนี้ภาพที่ปักหมุดรายงานเข้ามาในแอปพลิเคชัน C-Site ค่ะเป็นภาพของคนในชุมชนที่เขาพยายามถ่ายให้เห็นถึงความพยายามของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า คนหนึ่งนะคะเขากักตัวเองแยกตัวเองกักอยู่ในรถกระบะสีขาวคันนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากเมื่อวานเขาทราบผลว่าตัวเองติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็มีการประสานไปกับหน่วยงานสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องนะคะอยากจะขอเข้าไปสู่ระบบการรักษาในโรงพยาบาลแต่ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะได้รับแจ้งว่าเตียงของทุกโรงพยาบาลเต็มหมดแล้วนะคะก็เลยต้องกักตัวเองอยู่ภายในบ้านทีนี้คำถามคือเนี่ยค่ะสภาพบ้านคุณผู้ชมคะติดติดกัน คือแทบจะไม่มีรั้วแล้วเป็นบ้านหลังเล็กด้วยนะคะผู้ป่วยท่านนี้เขาก็เลยกังวลว่าเชื้อที่เขาติดมันอาจจะไปกระทบไปส่งผลกับลูกกับภรรยารวมถึงเพื่อนบ้านคนอื่นๆในชุมชนหรือไม่ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนดีอะค่ะตอนนี้ก็เลยต้องเลือกว่าแยกกักตัวเอง อยู่ในรถกระบะคันสีขาวคันนี้แหละค่ะ ทีนี้จากคำบอกเล่าของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า คนนี้นะคะเขาบอกว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยตัวเขาเองกับเพื่อนไปกินข้าวบ้านเพื่อนซึ่งอยู่ชุมชนใกล้ๆกันค่ะคุณผู้ชมทีนี้ต่อมาทราบว่าเพื่อนที่นั่งล้อมวงทานข้าวด้วยกันติดเชื้อโควิด สิบเก้า พอทราบแบบนั้นเขาก็ไปตรวจนะคะเดินทางไปพร้อมกับเพื่อนอีกคนนึงปรากฏว่าก็เลยพบว่าตัวเองและเพื่อนติดเชื้อโควิดอีกสองคนนะคะซึ่งเพื่อนอีกคนนึงก็รายงานว่ายังไม่ได้รับการประสานให้ไปอยู่โรงพยาบาลไหนเหมือนกันละค่ะตอนนี้ในชุมชนคลองเตยมีกลุ่มเสี่ยงสูงที่รอผลตรวจอยู่ประมาณ สามถึงสี่ คนด้วยนะคะ นี่แหละค่ะเป็นสถานการณ์ที่มีการปักหมุดรายงานเข้ามาจากพื้นที่ ชุมชนคลองเตยในกรุงเทพมหานครนะคะคุณผู้ชมคะเนื่องจากชุมชนคลองเตยนั้นเป็นชุมชนที่แออัดนะคะหากว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะค่ะไม่สามารถหาสถานที่แยกกักโรคได้ทันแน่นอนเรื่องนี้กลายเป็นความกังวลแล้วก็สร้างความเสี่ยงด้วยนะคะคุณผู้ชมแม้ว่าผู้ที่เขาติดเชื้อจะพยายามอย่างถึงที่สุดในการหาพื้นที่เพื่อที่จะกักตัวเองค่ะโดยรวมแล้วตอนนี้ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะคะกรุงเทพมหานครพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ตั้ง สามร้อยห้าสิบ คนนะคะทุบสถิติเดิมขึ้นไปเรื่อยๆนั่นทำให้ตอนนี้ในกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเมืองที่มีชุมชนเล็กๆอยู่เยอะเนี่ยค่ะมีผู้ติดเชื้อสะสมไปแตะที่ เจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนแล้ว ภาพนี้ก็เลยกำลังย้ำเตือนเราว่าโรงพยาบาลสนามยังสำคัญอยู่นะคะแม้ว่าจะมีมาตรการให้คุณผู้ชมที่มีบ้านมีความพร้อมกักตัวเองอยู่ที่บ้านได้ในระยะหนึ่งเพื่อรอเตียงแต่สำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างจะแคบโรงพยาบาลสนามก็ยังสำคัญอยู่ดีละค่ะ